ครับหลังจากที่เราได้ทดลองติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ได้ตรวจสอบนะครับการเชื่อมต่อบริการของ Google นะครับกับโทรศัพท์มือถือของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีอีกบริการหนึ่งนะครับที่ครูใจอยากจะ แนะนำนะครับ เพราะว่าจากการรีวิวบนแฟนเพจของครูใจนะครับ มี ท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับได้ โพสต์ว่านะครับโทรศัพท์หาย แล้วก็ ไม่สามารถที่จะเอาเบอร์กลับมาได้เลยนะครับ เพราะมีเบอร์เยอะมากนะครับ ในกรณีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หาย โทรศัพท์พังนะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยนะครับ ได้เก็บนะครับ บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะครับไว้ใน โทรศัพท์นะครับ บางคนก็เก็บไว้ในซิมการ์ดนะครับ ทีนี้พอโทรศัพท์หายหรือว่าโทรศัพท์พัง อาจจะไม่สามารถที่จะดึงเบอร์โทรศัพท์มือถือ ออกมาได้นะครับ เราจะต้องหาโดยการเมมเข้าไป บันทึกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เราจะมาทำการ synchronize นะครับเบอร์มือถือไว้ใช้กับโทรศัพท์ หลาย ๆ เครื่องนะครับ บางท่านนะครับมีโทรศัพท์หลาย ๆ เครื่อง ไม่ต้องการที่จะ บันทึกเบอร์โทรศัพท์ไว้ หลาย ๆ ครั้งนะครับ เราสามารถทำได้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ทำจากเครื่องไหนก็ได้นะครับ เพื่อมาเก็บไว้ใน ตัว รายชื่อนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าทำกันอย่างไรนะครับ ในโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับเป็นของ ASUS นะครับ มันก็จะอยู่ใน ตัวเมนู ASUS ที่มีชื่อว่า Contact นั่นเองนะครับ ก็คือบุคคล นะครับ บุคคล ในโทรศัพท์บางเครื่องนะครับ จะอยู่เมนูจะอยู่ไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะหานะครับ รายชื่อนะครับ หรือว่าบุคคล ให้ทำการ เลือกไปที่บุคคลนะครับ จะดู ว่านะครับในนี้นะครับจะไม่มีเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ เพราะว่าเราซื้อเครื่องมาใหม่นะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการบันทึกเบอร์ของเราลงไปนะครับ โดยการคลิกที่เครื่องหมายบวกครับ ในที่นี้นะครับเราสามารถที่จะบันทึกเบอร์ของเราเนี่ยนะครับ ในอุปกรณ์ก็ได้ในซิมการ์ดก็ได้นะครับ แต่ในกรณีนี้ครูใจอยากจะ แนะนำนะครับบริการของ Google นะครับ ก็คือเราสามารถบันทึกเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับไว้ในอีเมลได้ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าโทรศัพท์เราหายนะครับ โทรศัพท์หาย เราสามารถที่จะ ดึงนะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราทำการบันทึกไว้ในอีเมลเนี่ยนะครับกลับมาได้ หลังจากที่เราทำการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือ ที่ผ่านมาที่เราได้ทำไปก่อนหน้านี้นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อนะครับบริการของ Google แล้วสามารถดึงเบอร์โทรศัพท์เหล่านั้นกลับมาได้นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องบันทึกเบอร์โทรศัพท์ไปอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ในกรณีนี้นะครับให้ทำการบันทึกเบอร์นะครับ เอาเป็นว่านะครับครูใจ ขอบันทึกเบอร์นะครับไว้ ชื่อครูใจนะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ เราก็บันทึกไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ให้ทำการ คลิกปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ จะเห็นว่าเรามีอีเมลอยู่ใน โทรศัพท์มือถือของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ มีตัว รายชื่อที่เป็นชื่อครูใจมานะครับ เรียงตามตัวอักษร ทีนี้นะครับ บางท่านบอกว่าบันทึก ตัว รายชื่อของโทรศัพท์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่มันไม่ปรากฏนะครับ ให้เราทำการ คลิกปุ่มตรงนี้นะครับ เพราะว่าบางครั้งนะครับ เราไม่ได้ทำการ ติ๊กตรง เมนูนี้นะครับ เพื่อให้มันแสดง บางคนนะครับ ติ๊กที่ซิม1นะครับ แล้วก็ไม่ Gmail เมื่อกี้เราบันทึกที่ Gmail ใช่ไหมครับ แล้วก็เราไม่ได้ทำการตั้งค่าให้มัน แสดงเบอร์จากอีเมลนะครับ เราตั้งค่าให้แสดงจากมือถือนะครับ เราก็ มันก็จะโชว์เฉพาะในซิมนะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะ ตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ ให้แสดงเฉพาะ Gmail นะครับ หรือเราสามารถตั้งค่าโดยให้แสดงเบอร์จากอุปกรณ์ทั้งซิมการ์ดนะครับ ทั้งเบอร์ในเครื่องโทรศัพท์ แล้วก็ทั้งเบอร์ในอีเมลได้เหมือนกันนะครับ ในกรณีนี้เราจะให้ แสดงเฉพาะ Gmail อย่างเดียวนะครับ ก็ จะมี 1 ตัวเท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าตัวอีเมลตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะบันทึกเบอร์โทรศัพท์ และก็สามารถที่จะใช้กับโทรศัพท์หลาย ๆ เครื่องนะครับในเวลาเดียวกันนะครับ วันนี้นะครับการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือโดยครูใจก็ เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle.